ทีนี้ใครมาถ่ายก็สวยนะคะเก้าอี้นี้ค่ะ นะคะเก้าอี้สวย ใครๆก็ชอบมานั่งถ่ายรูปที่เก้าอี้นี้นะคะ มานะคะเนี่ยมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ ผู้ใดเป็นวัยรุ่นมานั่งแห่งผู้งามค่ะนี่วัยรุ่นชายนี่เห็นไหม ผู้ก็ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้นี่ เห็นป่ะคะ หลายบ่ค่ะหลาย คนเริ่มมาแล้วค่ะ คนเริ่มมาแล้วค่ะ นะ เริ่มมาหลายอยู่ค่ะ ห้องแอร์นะคะทุกคน ว่าโอเคป่ะคะ วันนี้ได้หลายคลิปอยู่ค่ะ เสื้อวัยรุ่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเนี่ย อันนี้ก็มากับคุณแม่นะคะ อันนี้มากับคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่มาบ่อยไหมลูกหลานนี่นะ
ค่ะ
มาบ่อยไหมลูก
เพิ่งเคยมาครั้งนี้ครั้งแรกเลยค่ะ
โอ้ สิเยี่ยมไหมคะเยี่ยมไหมคะ
บรรยากาศดีมากค่ะ
ได้ค่ะเห็นไหมคะ หนูชอบไหมลูก
ชอบค่ะมันเย็น
ค่ะอากาศเย็นนะคะเห็นไหมคะวัยรุ่นมาค่ะขอบคุณนะคะ เห็นวันนี้คุณนวลรีวิวเลยนะคะเพราะว่ามุมนี้เป็นมุมที่เป็นสวนหย่อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะมาร้านในสวนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าใครอยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องขยันทำคลิปค่ะคุณครูก็ลงจนผู้ชมเบื่อแล้วค่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะถ้าครูอยากได้เงินมาช่วยเหลือนักเรียนครูที่ยากจนอยู่นะคะ นักเรียนที่ยังลำบากอยู่มีเยอะเลยค่ะถ้าครูได้เงินไปนะคะครูจะไปช่วยนักเรียนครู ที่เขาลำบากนะคะช่วยผู้ปกครองนะคะ ร้านในสวนเนี่ยร่มรื่นเย็นสบายนะคะวันนี้มีวัยรุ่นมาช่วยถ่ายวิดีโอให้คุณครูนะคะ ขอให้รวยๆทุกคนมาติดตามครูขอให้รวยๆนะคะสุขภาพแข็งแรงคุณครูอยู่ช่องออกซิเจน 007 ภาษาไทยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามครูใครติดตามขอให้รวยๆๆๆๆค่ะสวัสดีค่ะ